ไอ้เจ็บก็ได้กินแล้ว
นี่แล้วเพิ่นก็บุญข้าวประดับดินจ้า
ไม่ใช่หนูจัน
เอาเขามาแจกผู้ล่วงลับไปแล้ว
เอิ้นเพิ่นโลดเขาเอิ้นเพิ่นน่ะไม่ใช่หนูจันไม่ใช่แปลงเขาเอิ้นเบิด
เพิ่นซื้ออีหยังข่อยบ่ฮู้จักเพิ่นเห็นเพิ่นมาคันเห็นเพิ่นแม่มื้อคืนก็
ไม่ใช่หนูจันใช่สีพุทธ
แม่หนูจันทร์ใส่สี
ทางนี้มุมนี้
เด้อน้ำลูกน้ำหลานเด้อน้ำล่าเด้อ
ขนมมกได้นี่ มืออื่นบุญข้าวประดับดินมืออื่น
มันใส่บาตร
อื่นใส่บาตรเอามือใดบุญข้าวประดับดิน
มือนี่ทำขนมมืออื่นใส่บาตรมือบุญประดับดินมืออื่น
กันนะนี่เฮ็ดใส่ขนมมก
เหมือนศีล
ไปแต่ข้ามผลแม่
นี่มีหมักอันนี้ม่วงเอ้ยมีมันม่วงมันส้มแล้วก็
มึงไปรับดิน
บักพร้าวขูด อันนี้ยังน้ำตาล
แล้วกูของฝาก
เชื่อมกะทิ
น้ำตาลเชื่อมกับอันนี้ กับ ถั่วเหลืองถั่วเขียว
ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดข้าวต้มผัดนั่น
เหนื่อย
อันนี้อันเนื้อกล้วยอันนี้เนื้อกล้วยเนาะ อันนี้เนื้อมันสองสีมันสามสีสีขาวสีม่วงสีส้ม เนี่ย อันนี้ใส่แบบ
ว่าจะออกมาอยู่
มันกับมะพร้าว
แยกไปเช็คที่ว่าจะออกมาอยู่
แป้งเอาน้ำใส่เอา
แป้งข้าวเหนียวค่ะแป้งข้าวเหนียวเห็ดข้าวต้มมก เนื้อกล้วย เนื้อกล้วยด้วยนี่ ต้มหมกเนื้อกล้วย มื้ออื่นบุญข้าวประดับดิน ปั้นใส่ใส่
แม่เขาเอาปล่อยป่า ออก
ปั้นใส่ใส่ประเทศก็จะห่อใบตอง
อันนี้
หนูหาแนวมาปิดอ่ะ
ได้สองหม้อก็ได้หน่อยเท่านี้
อันที่มัน
อันนี้เอา
อันนี้พางสันก็ได้มีหลักการก็เฮ็ดไป
เอามีดตัดเอาให้เอามันเนาะตัดตอน
อันเดะ
ข้ามขา
ถ้าได้อันกันไกลค่อย ต้มจ้าบัดที่นี่ห่อข้าวต้มพัด เต็มหม้อเลยมื้อนี้เต็มหม้อประมาณ200ห่อพุ่นน่ะ นี่ใส่กล้วยกับถั่วเหลืองด้วยค่ะนี่ ช่วยกันค่ะช่วยกันช่วยกันเนี่ย นั่นแหละ บัดที่เท่ากับมาเทลงมาต้องหาแต่ ซ้ำกล้วยซ้ำนี่เฮ็ดบ่สำเร็จ
เหนียวเหนียว
นี่ ใส่ใบเตย ใส่ใบเตยสวยๆข้าวผัดใบเตยจ้า ข้าวผัดใบเตยด้วยนี่
มาบ่เห็นเห็นแต่หูหมัก
<laughs> เห็นไหม
บ่เห็นหน้า
ยายคือสิใส่หมวก
เห็นแต่หมอกัน ทีมเขาสิยืม
บ้า เป็นจังซี่
อิ่ม ใส่ใบเตยหอมดี เอาโลดเอา มาเด้อบาทนี้ เทิงโยธาถิงเรื่องสารบุญเทิงขอหารกลาง เทิงผาล่าโหอีพ่ออีแม่ พ่อใหญ่มี แม่ทุ่ม พ่อลุงวางพ่อลุงแหวง มาเอาเด้อเบิดสุคน ซุ่มล่วงลับไปแล้วสุดท้ายกันเจ้ากับ นายเวรนั่นซุ่มบ่มีญาตินี่ยังกลับมาเอาเด้อ
ออกมาอีนี่ใต้ระเบิด
กินน้ำกันเด้อ
ยังนัวใส่เทียนเสียบกันเขา
เอาขันใส่น้ำนะ
บ้านผักเปลี่ยนขี้ตม
นะ อ้าวก็บ่เป็นหยังแหละก็จีบ่
เปลี่ยนขี้ตมเบิด